สวัสดีครับผมโชคจากช่องดินดีอยู่ดีนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับไปดูเรื่องเกี่ยวกับการตัดหญ้านะครับการตัดหญ้าเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของการที่มีบ้านสวนนะครับมีพื้นที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับเรื่องหญ้าเนี่ยถ้าสมมติว่าเรากำจัดไม่ดีนะครับหรือว่าเราไม่มีวิธีการกำจัดที่มันสะดวกนะครับเราก็จะปวดใจกับเรื่องหญ้ามากๆเลยนะครับ และตอนนี้นะครับที่บ้านสวนของผมเนี่ยผมก็ได้อัปเกรดเรื่องของการตัดหญ้าเพิ่มเข้าไปนะครับโดยการใช้รถตัดหญ้านี่แหละครับเอานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถตัดหญ้าที่ผมได้มาในวันนี้นะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะเดี๋ยวไปดูว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างมีอะไรกันบ้างครับ ราคาของรถตัดหญ้านะครับตัวนี้นะครับที่เขาจะให้มาก็คือที่เป็นโครงรถสีส้มนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นตัวล้อนะครับเป็นตัวล้อตรงนี้นี่ล้อตรงนี้นะครับที่ผม เอาได้มาตัวนี้นะครับเป็นยางตันนะครับยางตันตัวนี้เนี่ยก็คือเราไม่ต้องเติมลมแล้วนะครับใช้ไปได้เลยยาวๆนะครับนี่แบบนี้นะครับน้ำหนักก็จะเบาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ที่จับนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นที่ติดใบมีดนะครับใบมีด แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ในนี้เขาก็จะแยกชิ้นส่วนมาให้นะครับตอนที่เราไปซื้อ นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็น ใบพัดปั๊มน้ำนะครับ <laughs> นะครับสิ่งที่เราได้มาก็คือสายพานเนาะ มีคันเร่ง นะครับคันเร่ง มูเล่นะครับมูเล่ร่อง A ตัวนี้นี่โอ้นะครับ เป็นมูเล่แบบนี้นะครับมีตัวล็อกอะไรมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นฝาปิดล้อนะครับ มีแหวนแล้วก็มีลูกปืนครับลูกปืนสำหรับล้อนะครับนี่เขาก็ให้มาด้วยนะครับ สิ่งที่จะมากับรถนะครับก็เป็นยางนะครับยาง2เส้นซ้ายขวาเนาะนะครับแล้วก็ตรงนี้ใบมีดเขาเหน็บมาให้อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็หลักๆก็จะเป็นตัวรถนะครับแล้วก็เป็นด้านหน้าตรงนี้เป็นชุด สายพานที่เอาไว้ใช้ใส่ ใบมีดนะครับตัวนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็น พวก กลไกต่างๆนะครับตรงนี้เราก็จะเอาสายพานใส่เขาเข้าไป นะครับส่วนหัวตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เอาไว้อัดจระบีนะครับเอาไว้อัดจระบีเข้าไปเวลาเราใช้งานนะครับ ปึ๊บนี่ตรงนี้ก็อัดจระบีเช่นกันนะครับ ทีนี้แล้วเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าอ้าว มีแต่รถตัดหญ้าแล้วไหนละเครื่องยนต์ ใช่ครับเครื่องยนต์ผมยังไม่มาครับเครื่องยนต์เนี่ยผมสั่งไปแล้วนะครับแต่ว่าของเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับผมก็เลยไปเอารถตัดหญ้ามาก่อนนะครับเอาตัวเฉพาะโครงนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางร้านเนี่ยที่เขาขายกันนะครับเขาก็จะขายทั้งชุดเลยใช่ไหมครับมีทั้งโครงรถแล้วก็มีทั้งเครื่องมาครบเซตเลยนะครับแต่ว่า แบบนี้ถ้าเราซื้อทั้งชุดนะครับ มันจะราคาสูงมากๆเลยครับ เท่าที่ผม search ค้นหาดูในตลาด research ดูแล้วนะครับ ขายมาทั้งรถทั้งเครื่องเนี่ยราคาสูงครับ ผมเลยซื้อแยก เพราะว่าโครงรถเนี่ยผมซื้อจากในอุดรนะครับ ในตัวเมืองอุดรเนี่ยก็เป็นร้านกิมเสงฮาร์ดแวร์นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยถ้าใครอยู่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ขึ้นตำแหน่งชื่อร้านเอาไว้ให้นะครับกิมเสงฮาร์ดแวร์เนี่ยถ้าคนอุดรเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ อยู่เส้นรอบๆเมืองนะครับ หาไม่ยากครับ search เอาได้เลย ส่วนตัวเครื่องนะครับ ผมก็สั่งจากใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ไปตามกันได้ เดี๋ยวตอนที่เครื่องยนต์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีการประกอบของโครงรถตัดหญ้านี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนครับ ดูเป็นรีวิวรวมๆไปก่อนนะครับอ๋อและที่สำคัญนะครับ ผมลืมบอกไป ราคาของโครงรถตัดหญ้านะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทครับนี่แต่ถ้าสั่งในออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีค่าส่งด้วยใช่ไหมครับ ค่าส่งอีกประมาณโอ้400กว่าบาทเลยเพราะว่าสินค้ามันหนักนะครับ เราไปเอาเองคุ้มกว่าครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กดดูนะครับ ผมจะมีวิธีการประกอบรถตัดหญ้า แล้วก็รวมถึงการ set up เครื่องยนต์นะครับที่ใช้กับรถตัดหญ้าคันนี้ด้วย เดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับรถตัดหญ้าคันนี้นะครับ ผมจะมีมาอีกหลาย ๆ EP เลยติดตามกันให้ได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ กดไลค์ให้ด้วย อย่าลืมนะครับกด subscribe ช่องดินดีอยู่ดีด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ